อ่ะ <coughs> ก็กราบสวัสดี สวีดัส แฟนคลับแฟนช่อง ครับพี่น้อง FC ทั้งหน้า ช่อง YouTube เจ้เอี้ยง Chanel ครับพี่น้อง FC เนาะ มื้อนี้ถึงเวลาสมควรครับพี่น้อง FC มาพอดีพี่น้อง FC ถึงเวลาอันสมควรก่อนนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่ง หาทำเลแป๊บหนึ่งพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง FC เป็นยังไงสวัสดีครับแฟนเพื่อนกับแฟนช่องพี่น้อง FC สัญญาณดีบ่ครับพี่น้องสัญญาณดีบ่ สัญญาณดีไหม <coughs> นี่ก็เว้นว่างครับพี่น้อง FC หลังจากเมื่อวานนี่ หลายคู่หลายคน ติดภารกิจ ไป ลงเลือกตั้ง เนาะ ลงเลือกตั้งกับเมื่อวานนี้ก็เลยบ่ได้ลงแนวทางหลายหม่องหลายบอนให้พี่น้อง FC โอ้ เดี๋ยวพี่น้องได้ แป๊บหนึ่ง บ้านเด็กก็แล้วสิเป็นบุญเลยพี่น้อง ก็เลยมา อันนี้นะเพิ่นอยู่ในวัด ผู้ใดมาแล้วขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ สัญญาณดีป่ะเนาะพี่น้อง มันคือเป็นย่อนแสงป่ะ ย่อนป่ะพี่น้อง ชัดเจนป่ะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีโอ้ยเป็นยังไงเนาะพี่น้อง FC ไอ้ซ่องหาหมื่นรอบที่ผ่านมา หลายคนหลายคนเหลือใจหักเลยพี่น้องแต้มเดียวขอรอเลย กับรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000รอบที่ผ่านมา639แต้มเดียวขอรอโอ้ยเราจะเหลือใจแอดมาแล้วพี่น้องแอดเคยบอกอยู่ว่า ตัวไทยนะมันนั่น พยายามขึ้นลงเอาจริงนะพี่น้อง ขึ้นลงเอา ขึ้นลงเอาก็คือหลักร้อย แม่น หลักร้อยนี่แม่นเลยล่ะ แต่ว่าสายวิ่งสายนั้นเขาเอาไปวิ่งเท่าละ2ตัวเขาวิ่งได้เลยพี่น้อง สำหรับรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000ส่วนมากจะเป็นบนที่แอดเราเห็นบ่ ครับสวัสดีครับจากกทมสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี มื้อนี้ มาแล้วพี่น้องหวยซอง50,000มาแล้วมาแล้ว จากสวัสดีงามพี่น้องโอ้ย้อนแสงไปจังหน่อยบ่ อย่าได้พี่น้องเด้อ เอ๊ะ ทางนี้สิชัดบ่อ่ะ หามันชัดกว่าเก่า หาถ้ามองมันชัดจังหน่อยสิเนี่ยพี่น้อง <coughs> ไม่เฮ็ดบุญพี่น้อง <coughs> แอดเอง มา เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง เห็นหมดแล้วพี่น้องนี่แอดปั๊บเฮ็ดเวียกนี่ในวัดพี่น้อง แอดมันจะเป็นบุญ แอดมาติดถอกติดธงอยู่ในวัดนี่แหละ เฮ็ดบุญน้ำเพิ่นซอยเพิ่นน่ะจ้าพี่น้อง บ้านแอดสิเป็นงานได้พี่น้อง บ้านแอดสิเป็นงานติดธง เขาในวัดเนี่ยว่าพ่อเขาหูว่า สิเป็นงานเมื่อใดสินะพี่น้อง สิเป็นงานเมื่อใดวันที่21 <coughs> เอาไงว่าหลังหวยออก หลังหวยออก <coughs> หาไม่โชคไม่หมานน้ำกัน บัดนี้ ถ้าแม่น รอบที่ผ่านมา หวยซอง50,000มาตรงกับหวยลาวเลยล่ะพี่น้อง FC ก็คือรอบจังสี่ละมาจังสี่ละมาลักษณะเดียวกันนี่แหละ รอบที่ผ่านมานะ มามือเดียวกับมือหวยลาวออกพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องที่แอดบอกงวดว่านั่นถือทั้ง3ตัวเลยเด้หลายคนหลายคนก็มีโชคมีหมานเลยเด้ กับ เขาจะเอา ชุดหวยซอง50,000เนี่ย ไปเสี่ยงโชคหวยลาวเพราะว่ามันมาลักษณะที่มันมาก็คือมาตรงกันกับหวยลาวออกวันไหน วันนั้นให้พี่น้อง FC ถ้าแม่น มี FC ที่เพิ่น ข้ามโค้งได้ จะให้ไปข้ามโค้งสักวันจังซี่นะพี่น้อง เพราะว่า รอบที่ผ่านมามันมาวันพุธ แอดบอกลักษณะนี่แหละช่วงประมาณซ้ำนี่แหละ3 โมง 4 โมงนี่แหละเพิ่นจะไปหาข้ามโค้งไว้ งั้นมือแรงมามันออก39รอบนั้นเลย ก็คือแนวทางหวยซองรัฐบาลหวยซอง50,000รอบที่ผ่านมามาตัวใดก็แอด639มันออก629เหมือนว่าพี่น้อง แต่ว่าหลายคู่หลายคนนี่เอายังไงว่า เฮ็ดเพราะให้เหลือใจนี่ไหมพี่น้อง เสีย639ก็บ่ให้639พัดไปออก629จังซี่นะเฮ็ดเพราะให้เขาเจ้า โอ้ยเสียดายจังซี่นะพี่น้อง แอดเคยบอกดีเลยพี่น้องบอกว่า หวยซอง50,000นี่ ถ้ามันมาลักษณะแนวนี้หลักร้อย มันไม่เปลี่ยน แต่ว่า ถ้าผู้ใดมักเล่น3ตัวก็คือให้ซื้อ9293งวดที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่ามันขึ้นลงงวดนี้คือกันพี่น้อง FC งวดนี้คือกัน หวยซอง50,000ถ้ามันมา หลักร้อยก็คือหลักร้อย เพียงแต่ว่าเข้ามา ขึ้นลง2ตัวท้ายจังซี่นะ ขึ้นลงตัวท้ายเอาจังซี่นะ พี่น้อง FC จะว่า มื้อนี้แอดบ่ได้ตัดให้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่น้องเด้อแล้วเชื่อได้แอดสิตัดให้ เดี๋ยวนะพี่น้องแป๊บนึง แอดหาปากกาก่อน จะมา แนวทางเขาน่ะมันมา3ตัวนั่นแหละพี่น้อง แนวทางก็คือมา3ตัว มา3ตัวแต่ว่า ตัดเล่น นะพี่น้อง แนวทางหวยซอง50,000ถึงแม้ว่าจะมา3ตัว ก็คือต้องตัดเล่นนะพี่น้องคืองวดที่ผ่านมา639แล้วแต่แอดก็บอกย้ำอยู่ว่า ให้ซื้อ92 93ไว้น้ำแน่6กลับหัวลงก็เป็น63คือตั้งรอบที่ผ่านมาน่ะเนาะ โอ้ อยู่ใจถนนพี่น้อง เสียงดังๆคือรอบนี้คือกันพี่น้อง FC รอบนี้ มื้อนี้ ให้พี่น้อง ผู้ใดข้ามโค้งได้ ให้ข้ามโค้งสักวันได้พี่น้องได้ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ ถ้า FC แป๊บหนึ่งพี่น้องถ้า FC แป๊บเดียวเพราะว่า แอดไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดยาวๆหรอกพี่น้อง FC แต่ว่าถ้า FC เข้ามาพร้อมๆกันแป๊บหนึ่ง จะสิ ได้บอกได้จากัน พอจวดจาดฟัดบึ้มรวดเดี๋ยวเพิ่นก็จะมาบ่ทันน่ะสินะพี่น้องเพราะว่า หลายคนหลายคน เพิ่นเบิ่งไลฟ์สด จังซี่นะเบิ่งทั้งหน้าไลฟ์สดเอาหลายคนหลายคนก็สิไปหาฉลากหาอันข้ามโขงยามมื้อแลงจังซี่นะ รูปแบบในทางหวยซอง50,000วันนี้มาจะได้ดอกแอดว่าสุฟังดู งวดนี้ มีเลขกลับหัวได้พี่น้อง เลขกลับหัวนั่นใดก็คือมันมีเก้า มันมีเก้า เขาก็ต้องกลับหัวไว้จังซี่นะ รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2569มาแล้วพี่น้อง942ถือใจบ่พี่น้อง ตรงใจวะ942 42เนี่ยมันมาตรงกันพี่น้อง หวยซอง50,000มาตรงกันกับเลขพญจอยรถขนผีเห็นไหม รถเลขพญจอยรถขนผี มาตรงกันกับหวยซองหวยซองมาตรงกันกับเลขเราสินะพี่น้อง ช่วงนี้กระแส95ไปแห้งหลายเลยพี่น้อง FC ผู้ใดหาได้ กระแส95 96 97มาแห้งซะเหลือเกินพี่น้อง FC ถ้านี้เลขดังเนี่ยหมดถ้ามี97ก็ต้องมี42จังสินะ ก็มีตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องมี42ล่างสินะ รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000วันนี้ครับพี่น้อง FC 942เขาสิไปจังไดล่ะพี่น้อง FC เขาลองไป หาไอ้ ตำเล่าลองเบิ่งมือแรงพี่น้องลองไปพิจารณาตำเล่าลองเบิ่งแต่ว่าแอด นั่นบ่ท่านได้ตัด มันสิเป็นลักษณะแนวนี้พี่น้องเดี๋ยวแอดจะเอาให้เบิ่ง942หวยไอ้ซอง50,000ได้ นี่พี่น้อง มาหอดตรวจจัดฟาดบึ้มเลยยานพี่น้องบ่ได้ไร เงียบแป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับหัวไปเบิ่งตัวเลขให้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มันมาตรงกันหลายสำนักเลย อ่ะ เดี๋ยวเด้อ บรรยากาศในวัดในว่าพี่น้องเป็นจังได แอดบ้านแอดสิเฮ็ดบุญเด้อพี่น้องบ้านแอดสิมีบุญ พอดีผู้ใดมีโชคมีหมานงวดวันที่16ที่จะถึงนี้ สิร่วมบุญนำแอดจะ เดี๋ยวแอดจะ ลงเบอร์โทรให้พี่น้อง FC เอาบุญนำกัน หาแนวทางมาฝากตอนหลักก็เอาบุญนำกันพี่น้องเฮาบัดนี้ อ่ะไปดูตัวเลขแนวทางครับผู้ใดสิไปข้ามโค้งมือแรงพี่น้อง รูปแบบแนวทางหวยซอง50,000ครับพี่น้อง FC ประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 2569 ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องซอง50,000หางเดียวขอรอ นี่แหละพี่น้อง FC แล้วเฮาสิไปจังไดก็แอดตัวคือบ่ตัดให้ข่อยแน่ปัดว่า แต่ว่า รอบที่ผ่านมามันมา6 3 9 9 3 6แม่นบ่ แอดบอกว่าให้ขึ้นลงตัวท้ายเพราะว่าหลักร้อยนี่มันอยู่แล้วพี่น้อง FC หลักร้อยไม่เคยขยับนั่นสินะ เขามาขยับตัวท้ายเอา ขยับตัวท้ายเอาก็คือ49 41 9 42 9 43จังสินะพี่น้องเห็นว่า มันจะมาลักษณะนั้นนี่แหละ มันมาเป็น มันเคยเป็นนะพี่น้องบ่แม่นมันมักเป็นหรอกมันเคยเป็นเลยล่ะ หวยซอง50,000รอบนี้942เด้อพี่น้องเด้อตัดเอา ก็จะได้92 42 49เดี๋ยวอาจจะลองตัดบ่ ตัดลองมือบ่ ตัดบ่พี่น้องตัดลองมือเนาะ ตัดมากก็จะเป็น94 92 42นี่ ตัดออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะแนวนี้พี่น้อง แล้วก็มากลับหัวตัวนั้นตัวกลับหัวตัวนี้ก็จะเป็น64 62 42จังสี่นะพี่น้อง ตัดหลักเดี๋ยวเอสลองตัดลองมือตัวนี้มันก็จะเป็น64 62นี่ ให้พี่น้องซื้อแนวนี้ พี่น้องจังสิได้หมานบัดนี้ เขาต้องเอาเป็นแนวนี้แหละ แมนครับ942 924ตัวนี้แหละครับพี่น้อง FC หวยซอง50,000รอบนี้มาชุดนี้เลย3ตัวแค่หางเดียวขอหล่อมาแนวนี้มาแนวนี้ เพียงแต่ว่า มาตัดออกขยายออกเพราะว่าเขาบอกว่าตัดเล่นสันนี้ ตัดเล่นแอดก็ตัดให้พี่น้องจะได้94 92 42กลับหัวลงมาก็จะเป็น64 62 42อย่างสี่หน้า นี่คือรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000งวดนี้ ห้าโชคห้าหมาน้ำกันพี่น้องบ้านแอดที่ไม่บุญวันที่21หลายคู่หลายคน หามีโชคมีหมานจากโอ้ขอยจะเฮ็ดบุญน้ำเจ้าเด้อาจารย์แหละจะได้แอดจะลงเบอร์โทรให้พี่น้อง FC อีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่า หมองนี้มันเต็มแล้ว เขียนไปกับบ่ได้หรอก เขียนไปกับ หรือจังไหน เดี๋ยวแอดจะลงให้รอบหลังนี่สินะ ใกล้ๆเมื่อเจ้าน้อยได้สิย่ำให้ และเลขอันซองมันเปลี่ยนจะเทียบบ่แอดเลขซองไม่มีเปลี่ยนพี่น้อง เลขซองไม่เคยมีเปลี่ยนนะพี่น้องให้ตัวใดอยู่จังสั่นเลยพี่น้อง FC ให้จังใดอยู่จังสั่น ไม่เคยเปลี่ยน เด้อ สำหรับผู้ใดสิไปเสี่ยงโชคให้หาได้เลยพี่น้อง บ่ต้องรอว่า โอ้ยข่อยจะไปรอโค้งสุดท้ายหามันเปลี่ยน เลขซองไม่เคยเปลี่ยนจังเด้อพี่น้องเด้อให้แล้วให้เลยมาอยู่จังไดอยู่จังสั่นล่ะพี่น้อง รูปแบบแนวทางก็คือเฮาเปล่าไปหา มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดวันที่9ก็เหลือเวลา อีกอาทิตย์เดียว อีกอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะแต่ว่ามื้อนี้ มันเป็นวันจันทร์ คือวันจันทร์เป็นอย่างไรแอดสำหรับสายโขงเด้อพี่น้องสำหรับสายโขงวันนี้ ให้พี่น้องเอาชุดนี้ ไปข้ามโขง หากับข้าวรายวันสากลพี่น้อง FC ก็คือแอดย่ำรอบที่ผ่านมานั่นแหละที่มันไปออก93น่ะ หวยซ่องมาลักษณะเดียวกันก็คือมาวัน ถ้ามาวัน ตับเล่าเลยหรือว่ามาพร้อมกันกับมือเล่าน่ะ ส่วนมากมันจะไปเล่าก่อน นะมันจะไปเล่าก่อน สำหรับสายโค้งมือนี้ ให้พี่น้องเอาชุดนี้ <coughs> ล่องไปหาค่ากับข้าว รายวันสักก่อนพี่น้องถ้ามีโชคมีหมานนับกันเขาจะได้มีทุน เอาไงว่าเอาทุนตัวนี้ ไปใส่รัฐบาลจังสินะพี่น้องเพราะว่า มันเคยเป็น รอบที่ผ่านมาก็คือจังสิละมาหอดมือวันพุธ มาหอดประมาณเวลาเดียวๆกันนี่แหละประมาณ3 โมง 2 โมง 3 โมงนี่แหละแอดจะมาขึ้นไล่สดให้มือนั้นเป็นวันพุธมือ ข้ามโค้งคือกัน พอให้ไปปุ๊บมันก็ไปออกโค้งยังมาแรงเลย3เก่าเลย ก็คือมือนี้คือกัน มือนี้ก็ให้พี่น้อง FC ผู้ใดข้ามได้ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รูปแบบแนวทางกันครับถ้ามันจะเอา2ตัว ถามว่าข่อยโอ้บ่มักหลายดอกแอดข่อยมัก หน่อยๆก็เอา2ตัว2ตัวก็จะมี94 92 42 64 62ข้ามโขงวันนี้เด้อ นี่ละพี่น้อง FC ลองข้ามเบิ่งพี่น้องเพราะว่ามันเคยได้ บ่แม่นว่าเคยนั่นดอกมันเคยหมัน รอบที่ผ่านมากอะจังซี่ละ มันมาลักษณะแนวนี้ล่ะ หาโชคหาหมานนำกันตัวนี้ <coughs> หวยมันมาตรงกันพี่น้อง หวยมาตรงกัน ตรงกันกับพ่อใหญ่จ่อยรถขนผี <laughs> มาตรงกันพี่น้อง FC มาตรงกันแล้วนี่เป็นจะมีเฮอยู่ได้พี่น้อง เป็นจะมีเฮอยู่ เอายังไงว่า ถ้าเกิด เขาหนีเลขดัง เนาะว่ากันเป็นแปลนหรอก ถ้าแม่นเขาหนีเลขดังมาต่ำเฮาทันทีพี่น้อง ถ้าแม่นหนีเลขดังเนี่ยมาต่ำทันทีเลยล่ะพี่น้อง FC ผู้ใดหาไว้นี่ จังว่าแอดบอกเสมอว่า เลขซองเขาให้มาแล้วไม่เคยเปลี่ยนเลข บ่มีเคยเปลี่ยนครับพี่น้อง FC ก็คือให้แล้วให้เลย เพียงแต่ว่า เฮาเฝ้าไปหาเท่านั้น คือรอบที่ผ่านมานี่แอดย้ำอยู่เด้อแอดย้ำอยู่ว่า โค้งสุดท้ายแอดก็ย้ำให้คือไล่สดให้แอดก็ย้ำให้ว่าพี่น้อง ผู้ใดซื้อ629เอ้ย639ให้ลดขึ้นลงเป็น629 629 92 93 94ในเรื่องสันดอก <coughs> หลายคนเข้ากับเสียเข้ากับพิสูจน์อยู่ได้แหละพี่น้อง FC รอบบางหัน ก็คือรอบนี้กัน รอบนี้ให้กันซื้อไปแนวใดก็แอดว่าไม่ด้วยก็จะซื้อ941 942 943นะ กันไว้พี่น้อง บ่แม่นหยังดิ บ่แม่นว่าโอ้เขาให้มาจังสี่ละซื้อมันจังสี่ละ มันเกิดถ้าเกิดว่า ดวงเฮามันบ่แห้งอีหลีอะพี่น้องมันบ่แห้งอีหลีมันจะ พลาดนะ เขาเอาไงว่ากันไว้ก่อน เนาะ กันไว้ก่อน มื้อแรกก็ไปเล่าซะก่อนพี่น้องหาค่ากับเขารายวันซะก่อน หาทุนไปใส่รัฐบาลตัว เอาชุดนี้ไปใส่รัฐบาลตัวพี่น้อง FC เนาะ เอาชุดนี้ไปใส่รัฐบาล พอมีทุนแล้วเขาก็จัง ว่ากันตัว ออกเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ถ้าหวยซ่องมารอบใดคือรอบ693ว่าหั่นนี่ออก3ตัวผลก็มีไปออกเล่าน่ะ ออก3ตัวก็มีไปออกเล่าน่ะ มื้อนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง FC เอ๋ย ให้ไปลองพิจารณาเบิ่งน้ำแน่สำหรับรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2569ตัวเดียวหางเดียวก็คือ942แต่ว่านี่เขามีแต่ว่านี่เห็นบ่ ตัดเล่นนี่เห็นบ่นี่เขาให้ตัดเล่น ตัดเล่นเขาก็จะมาตัดเอาตัดเอาก็จะได้94 92 42กลับหัวลงมาก็จะเป็น62 64 64 62เป็นสี่หน้า ผู้ใดสิข้ามแล้วเขาโค้งมาแรง เอาชุดนี้ไปข้ามโขง ชุดนี้ไปข้ามโขง เดี๋ยวเฮ่แน่นอนพี่น้องมาแรง เดี๋ยวเฮ่ตึมคือรอบที่ผ่านมาเนี่ยแหละมันมาลักษณะนี้นี่มันได้เฮ่รถ เพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยมันมา ตรงกับวันพุธ แอดก็มาขึ้นไล่สด มันก็ไปออกยังมาแรง39โหลดจังสินะ ค่าโชคห้าหมาน้ำกันพี่น้องสำหรับรูปแบบแนวทางหัวซอง50,000งวดนี้ <coughs> เพียงข้าวด่วนพี่น้อง FC ตรวจจัดฟัดบึ้ม หาโศกหาหมาน้ำกันพิจารณาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเหลือเวลาอีก แค่อาทิตย์เดียว <coughs> เหลือเวลาแค่อีก1อาทิตย์มื้อนี้กับวันที่9แล้ว เลขออกวันที่16อาทิตย์เดียวพี่น้องเหลือเวลาอีกอาทิตย์เดียว แอดจะพยายามย้ำให้พี่น้องอยู่ดอกแต่ว่า ให้พี่น้อง FC ไปหา ไว้สักก่อนนะเพราะว่า เลขไม่เปลี่ยนเด้อ บุญกุศลใดที่แอดเองได้สั่งสมบุญมากครับพี่น้อง FC ได้สั่งสมบุญมา หนุนส่ง FC ของผู้ขาจงประสบแต่ความร่ำรวยครับพี่น้อง FC เว้าเพราะหอมปากหอมคอ ก็สิไปเป็นชั่วโมงคือเขามันก็บ่เฮ็ดบ่เป็นเว้าบ่เก่งคือเขานะพี่น้อง มาฮอดก็จวดจาดรถ นี่สินะ มาฮอดก็จวดจาดฟาดบึ้มรถจังซี่แหล้ว สิให้ไปนั่งเว้าเป็นชั่วโมงคือเขาแอดเว้าบ่เก่งพี่น้องแอดเว้าบ่เก่ง มาหอกับจวดจาดรถละ นี่พี่น้อง FC เด้อ ล่องครับพี่น้องมือแรงล่องผู้ใดไปสายโค้งได้ หามิโชคมิหมานนำกันพี่น้อง สำหรับแนวทางที่แอดไฮมานี่แอดสื่อจักเทื่อบ่ละแอด บ่เคยสื่อจักเทื่อพี่น้องเป็นหยังคือว่าบ่เคยสื่อติ ก็คือบ่สื่อจักเทื่อละแอดสื่อแล้วพี่น้องบ่ถือเด้ ถ้าแอดสื่อแล้วมันจะแปร แอดก็มีหน้าที่บอกอย่างเดียวพี่น้อง FC แนวทางที่แอดนำหาสู่หมื่นสู่เว้นนี่ก็คือหามาให้ FC ไปลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งหาโชคหาหมานนำกัน บุญกุศลใดที่แอดเองได้สั่งสมบุญมาหนุนส่ง FC ของผู้ขาจงประสบแต่ความร่ำรวย โชคโชคมันหมานลำลำเรื่อยๆครับพี่น้อง FC เนาะเฮงๆปังๆกับรูปแบบแนวทางหวยซอง50,000ถึงแม้ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลวันที่16แต่ว่าก่อนหอดมือวันที่16ให้พี่น้องเอาล่องไปเสี่ยงโชคขามโขงเมืองเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เพื่อโชคเพื่อหมานครับพี่น้อง FC โชคหมานร่ำรวยคำว่าเป็นเศรษฐีจงเป็นของ FC ของผู้ขาสุขุสุขคนครับพี่น้องขออนุญาตล่าลงครับพี่น้องเวลาของปากของพ่อเนาะบ่หลายไปหลายพี่น้อง FC ก็สิ เส้งสิจมไปสละฮะโชคหมานร่ำรวยกันสุขุสุขคนครับบุญกุศลใดได้สั่งสมบุญมาพรใดอันประเสริฐพรใดอันเลิศล้ำพรใดอันดีเลิศจงประสบแก่ FC ของสุขาสุขุสุขคนครับ